สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการ คิวทอง OnTv นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับที่นี่ทีสปอร์ตครับทุกวันอาทิตย์ตามเวลาในการบ้านท่านนะฮะ
อ่ะนะครับ
ครับ
ก็ในช่วงนี้ครับอยู่ผมครับจุ้ยคิวทองแล้วก็คุณบีรามเสงครับ
ครับ
ยังอยู่ในเทศกาลของตรุษจีนนะ
อ่านี่
สินเจียยุอีสินนี้มาใช้กันหน่อย
อ่า ครับผม
นะนะครับอันนี้อะไร
อ่านไม่ออก
น้ำมาค่อยไหลป่ะ
เออ
ไม่ใช่นะ
ครับ
ตงกัวนะครับ
อืม
คนจีนคนจีน
อ๋อ อันนี้คือ
นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่า อ่านว่าคนจีน
ใช่ใช่
อืม อันนี้เนี่ยซื้อจากกวางโจว
กวางโจวนะครับตอนช่วงของเทศกาลแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนั่นเองนะครับ
สี่ปีแล้วนะครับ
อืมนะ
เร็วมากนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็จะไปแข่งกันที่อินชอน
ใช่ครับ
นะฮะ เดี๋ยวบก.จุ้ยก็จะซื้อเสื้อภาษาเกาหลีมาใส่
<laughs>
<laughs> นะปีนี้น่าเสียดายนะครับ ที่อินชอนเนี่ยจะไม่มีเกมของบิลเลียดสปอร์ตหรือว่าสนุกเกอร์
ครับ ใช่เพราะว่าเขาแข่งในเอเชียนอินดอร์ไปแล้วนะครับอ่า
ครับนะฮะแล้วสนุกเกอร์จะกลับมาในเกมระดับทวีปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปประเทศที่เราสองคนตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะไปครับ เป็นประเทศที่น่าจะไปมากคือเติร์กเมนิสถาน
โอ้โห
อาจต้องขี่ม้าเข้าสนามบินกันนะ
อ่ะนะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของแวดวงกีฬาสอยคิวได้
นั้น เห็น ครับ เห็นเขาบอกว่าตรุษจีนเนี่ยเขาห้ามหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อืม
เมื่อเช้ากินโจ๊กป่ะ
ไม่
อ่าถูกต้องถ้ากินโจ๊กไม่ดีนะ
ครับผม โจ๊กก็ไม่ดีด้วย
บอกไม่ดีนะครับช่วงเทศกาลมันกินแล้วมันเละๆไง
โอ้ มันเละเหรอ
อะไรทุกอย่างมันก็จะเละเทะไปหมดดวงไม่ดีอะไรไม่ดี
หูฉลามกินได้ไหมครับ
ฮะ
หูฉลาม
กินได้
อ่า หูฉลามนี่ก็แบบว่าจะ
อืม
ให้แบบรวยอ่ะ กินของของแพงก็จะได้รวยๆ
อ่ากินของแพงฮะกินรถเบนซ์ไปเลยฮะกินบ้านกินช่องฮะ
บางคนเนี่ยกินอิฐกินปูนครับ
<laughs> นะครับได้ร่ำรวยกันไปอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูช่วงแรกนะครับช่วงของ
ครับ
เออ
พอพูดเรื่องกินอิฐกินปูนสะดุ้งเลย ไปดูช่วงแรกครับ คิวสปอร์ตอัปเดตแล้วกันครับ
ครับผม
คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย คิวสปอร์ตอัปเดตครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดผ่านไปแล้วรายการเราแป๊บเดียวนะฮะครึ่งปีแล้วนะครับ
ใช่นะครับจะครบไปสี่ปีในอีกไม่ช้านะครับ
ฮะโอ้โห
<laughs> อ่ะนะครับ
เซ็นไว้ยี่สิบปีนะบอกจุ้ยเซ็นไว้ยี่สิบ
ก็ในช่วงนี้เดี๋ยวเราคงมีแวดวงข่าวสารเกี่ยวกีฬาต่างประเทศ
ไฮไลท์ครับ
นะครับและโดยเฉพาะเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับนักกีฬาสนุกเกอร์ไทยที่ลงทำการแข่งขันในรายการชุดเอา
ครับผม อืมเฟรมเดียวน็อกครับ
นะครับ ใช่เป็นเกมที่สนุกคือถ้าใครได้ติดตามครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเพราะว่า
อืม ครับ
มีการจับเวลานะครับในการแทงสิบห้าวิต่อคนนะครับ แต่ แต่ละคนเนี่ยอ่านี่มาดูภาพนี้เด็กคือนี่แจ็คนะครับคุณเดชาวัฒน์คุ้มแจ้ง
ลีลาเยอะเหลือเกิน
หมายเลขห้าสิบเอ็ดนี่คือห้าสิบเอ็ดก็คืออันดับโลกนะ
ครับ
ตรงปกตรงที่แขนนะครับ
คือเกมแบบนี้ก็ดีครับแต่ละเฟรมเนี่ยจะมีเวลาให้แทงสิบนาที
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่ละไม้ก็จะมี กำหนดไว้ว่า
ไม่เกินสิบห้าวิ
ห้ามเกินใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเหลือห้านาทีแล้วจากสิบห้าวิจะเหลือแค่สิบวิเท่านั้น
ครับ
นะครับเหมือนกับเป็นการบังคับนะครับผมว่าดีนะผมว่า เมืองไทยน่าจะเอามาจัดบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราจัดเลยดีกว่า
อืมนะ
คิวทองทีวีชิงแชมป์ไปเลย
ดีไหม
ดีดีดี เจมี่เบอร์เน็ตทำไมก็ไปเยอะขนาดนี้ครับโอ
อืมนี่ครับ
้
แล้วก็ชนะไปนะครับก็
แจ็คไปนะฮะ
จะตกรอบไปนะครับมาอีกคู่หนึ่งครับนี่ครับเป็นคู่ของ เอฟนะครับ
ครับผม
เทพชยาอุ่นหนูนะครับ
โอ้โห เนี่ยเอียนเบิร์นพอพลาดลูกนี้แล้ว F ออกคิวได้ ไหลลื่นเพราะ F เนี่ยปกติมือไฟฟ้า
ใช่ครับ
ออกเร็วอยู่แล้วครับ
แล้วยิ่งแทงแล้วนี่ครับมีเวลาจับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสิบเอ็ด สิบสอง
โอ้
โอ้โหนี่ระเบิดเลยฮะคือคือเล่นเล่นเฟรมเดิมเนี่ยคือ
โห
เห็นแดงไม่ได้ ถ้ามีโอกาสหรือจังหวะตบต้องตบ
อืม ครับ นี่มันเหมือนกับ หกแดงเหมือนกันนะแต่อันนี้สิบห้าแบบจับเวลาโอ้โหเซ็ง
โอ้โหเซ็ง
แต่ <laughs> ชนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับ
เนี่ยมาเจอกับไมเคิลโฮครับไมเคิลโฮเนี่ยแฟนสนุกเกอร์ไทยจะเห็นเขาบ่อยมาเล่น ranking บ่อย อ่าตอนนี้ในมืออันดับโลกค่อนข้างดีนะฮะ
ใช่ครับ นี่ครับพลาดมาก็ ฟอร์มกำลังขึ้นครับเพราะว่า ไปออกคิวครับแล้วก็คว้าเหรียญทองนะครับในกีฬาแห่งชาติมานะครับที่สุพรรณให้กับนครนายกเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครนายกไปเลยนะครับ
ครับ ครับ แล้วดู F ครับ เข้าสเต็ปเลยครับสาวสองทีแล้วจิ้มเลยครับของถนัด อือ
อยู่ไหนก็ลงดีจริงๆครับผมชอบฮะแบบนี้
ครับ ผมว่าเกมแบบนี้เนี่ยถ้าเอามาแข่งขันในบ้านเราผมว่าคนดูจะเยอะมากเลยโอ้มัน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 
ผมว่ามันมันท้าทาย นะครับ
มัน มันทีเดียวครับอยู่
นี่ครับ จับมือครับแล้วมาเจอคนนี้ครับไม่ไหวฮะมาร์คเดวิสนะครับ
นี่ก็แม่นเกินครับ
คนนี้แชมป์หงแดงนะครับ
ครับผม
เมืองไทยครับสอง
เฮ้ยมันวางสนุกด้วยเหรอชุดเอาเนี่ยโอ้
นี่ครับ ถือว่าได้เปรียบไงเพราะลูกมันกระจายอยู่
ครับ จะโหดไปไหนเนี่ย
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหตายเลยเอฟ อืม
โอ้แกไม่โดนนี้ฮะเซ็งครับนี่โดน ball in hand นะครับ
ครับ
ชูดนะฮะนี่ชูดเลยฮะ
โอ้โห ครับ
อยู่ไหนตั้งเลยครับนี่ครับ
เป็นเป็นกติกาซึ่งพลิกมาจากพูลนะครับแล้วก็ทำให้สนุกเกอร์รายการนี้เนี่ยน่าดูครับแล้วคนดูเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับเหมือนจะวิ่งแทงครับ โดนห้าสิบเอ็ดศูนย์นะครับเทพชยาอุดหนุนนี่ก็ต้องบอกเซ็งฮะอันนี้ นี่ครับเหลือสี่นาทีห้าทีปุ๊บนี่จากเวลาสิบห้าวิเหลือแค่สิบเองนะครับ
โอ้โหครับ และที่ท่านเห็นเมื่อกองกองเมื่อสักครู่นี้ แทงหมดเลยครับตายครับ
ครับ
สองไม้ขาดนี่ขาดไปแล้วครับ ตกรอบรับไปแสนหนึ่งครับเทพชัยยา
อ่า ครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินรางวัลที่เยอะนะครับนี่เป็นคู่ ชิงชนะเลิศนะครับซึ่งทางโดมินิกเดลเนี่ยก็สามารถเอาชนะ เอ่อมาร์คเดวิสไหม
จอร์จบิงแฮม
จอชบิงแฮมนะครับ
ครับผม
แล้วก็เต็งหนึ่ง นะครับที่เขาบอกว่าเป็นเต็งหนึ่งคือสจวตบิงแฮมเนี่ย นะครับ
โอ้โหดูแทง
น่าจะ
พอเป็นเกม
เหนือกว่าโดมินิกเดลแต่ว่าเกมแบบนี้ปุ๊บโดมินิกเดลกลับทำได้ดีกว่า
ครับ ครับ โดมินิกเดลเหมือนชื่อหายไปสักสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ๆช่วงหลังเนี่ยกลับมาได้แชมป์รายการ ranking ด้วยนะครับโอ้ดูแทงอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่มีพลาดง่ายๆนี่ครับ
โอ้ยโอ้โหลีลา
แต้มขาดแล้วครับทำอะไรก็ได้ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อ๋อไม่น่า โอ
นี่ครับจริงๆอยากทำอะไรก็ทำครับ
้
ครับโดมินิกเดลนะครับ นะครับ
ไม่ได้ขาวธรรมชาตินะครับ นี่ย้อมครับ
ใช่ครับ
ทรงแก
แล้วก็ ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีครับโดมินิกเดลครับตั้งแต่รอบแรกจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศ
เดลสมัยก่อนที่มาเล่นที่บ้านเราเนี่ย
ที่โรงแรมแม่น้ำ
ครับ
สมัครเล่นรอบชิงชนะเลิศ
โด่งดังมากนะอ่าชื่อนี้โด่งดังมาก
ใช่ครับไปพ่ายให้กับนพดลนพจรหรือหนูดาวดึงแล้วก็ทำให้หนูดาวดึงนั้นคว้าแชมป์สมัครเล่นโลกมาครองได้นั่นเองนะครับ
อ๋อครับ ครับ อืมครับผมนะฮะอ่าอีกคนหนึ่งฮะก็คือทีนี้มาพูดถึงนักกีฬาไทยถ้าพูดถึงรุ่นหนูดาวดึงเนี่ยอันนี้อาจจะตามกันมาก็คือเสือทองราชาที่บก.จุ้ยบอกว่ามันขนาดนี้เลยเหรอแพ้โยหานได้ยังไงครับ
ใช่ เออนะครับอันนี้เป็นสนุกเกอร์
ครับ
ดิวิชั่นสองนะครับก็ต้องบอกว่าโยหานเปรียบเป็นพัชระ
ดิวิชั่นสองครับ พัชระมาเยอะ
นะเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋ว
ครับ
เจ้าจิ๋วนะครับก็อย่างที่คุณศักดาพูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับ
นะครับก็ฟอร์มดีเหลือเกิน
อืม
นะครับแล้วก็เล่นรายการนี้ก็เอาชนะเสือทองราชาหรือชัชวาล รุดแพ
ครับ
นะครับซึ่งชัชวาล รุดแพเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นนักสนุกเกอร์ทีมชาติรุ่นเดียวกับตัวเล็กสำโรง
ครับ
รุ่นเดียวกับนกแลมหาสินรุ่นเดียวกับช้าง
ถือว่า
สุเทพภูชแลม
ก็คือรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้สักสองรุ่นนะ
ใช่ครับ
สองรุ่น
ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับจิ๋วเนี่ยน่าจะเป็นสามรุ่นมากกว่า
อ่า
นะครับน่าจะมากกว่านั้นนะครับ
โอ้มากกว่าครับมากกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงทีมชาติเนี่ยประมาณสองรุ่น
มากกว่า
นะแต่จิ๋วนี่ถือว่าห่างกันเยอะเพราะว่าจิ๋วเนี่ยรุ่นเดียวกับ
ใช่ครับ
หมูปักน้ำ
หมูปากน้ำนพ
ครับ
นพพลแสงคำนะครับ
ครับผม นี่เป็นไฮไลท์จากการแข่งขันดิวิชั่นสองนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่านะครับ
เป็นรายการอาชีพนะครับที่กกทนั้นสนับสนุนสนุกเกอร์มากว่าสิบปีครับ
อืมนะครับก็จะสนับสนุนไปเรื่อยครับ
ครับ
เพราะว่าสนุกเกอร์นั้นเป็นกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็ทำผลงานในระดับโลกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
นักกีฬาเยอะมากครับ อืม คือตั้งแต่เป็น ranking นะครับจากเดิมมีคนเข้ามาสมัครแข่งเนี่ยแปดสิบ เก้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยสี่ร้อย ห้าร้อยครับเยอะมากโดยเฉพาะดิวิชั่นสองคนเยอะ
อืมกำลัง กำลังจะแบ่งเป็นดิวิชั่นสี่ห้าหกแล้ว
ถ้าสี่ห้าหกเราไปแข่งได้
<laughs> รุ่น senior ไง
อ่า
คือจริงๆมันน่ามีจัดรุ่น senior เพราะว่าอะไร สนุกเกอร์สมัครเล่นชิงแชมป์โลกเนี่ย
เราไปได้แชมป์โลกมานะป๋าหยิกป๋าหยิกอ่าครับ
มันมีมันมีแข่ง senior ด้วย นะ ก็อาจจะใช้ตรงนี้
รุ่นสักสี่สิบขึ้น
คัด โควต้าไปนะ
อืมใช่นะฮะอาจารย์ต่ายพิจิตรไหน
นะครับ ไม่เป็นแนวทางหนึ่งไงเพราะอาจจะมีคนที่เล่นสนุกเกอร์แบบนี้
ชอบเลย อืม
แต่ว่า
รุ่นใหญ่หน่อยนะ
อาจจะ แอบแอบตัวอยู่นะครับ
แอบอยู่หนึ่งในนั้นนะ
บางคนอยากอยากอยากเป็นทีมชาติไง
ครับหนึ่งในนั้นนะตึกโคราช เอากลับมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้มันจะแปดสิบแล้วครับไม่ไหวแล้วนะครับอ่ะ
นะ ครับผม เอาละเดี๋ยว วันนี้นะฮะก่อนก่อนจะปิดเบรกช่วงนี้เพราะว่าตอนแรกเราจะคุยเรื่องของการ ล้มสนุกซึ่งเราเนี่ยหลุดพ้นแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณศักดามาเล่า
ใช่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้คุยกันเมื่อ
นะฮะ
สองสาม เดือนที่แล้วละนะครับ
ใช่นะฮะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะของแมนนครปฐมกับกรนครปฐมแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะฮะทีมงานคิวทองเราเนี่ยนะครับจะเดินทางไปที่อังกฤษเพื่อนำคณะทัวร์ผ่านไปแล้วหนึ่ง หนึ่งทริปนะครับกำลังจะผ่านไปแล้วหนึ่งทริป
ครับ
ก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่มสำหรับทริปต่อไปนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายน
ครับ
อืม
อ่านะครับเป็นลิเวอร์พูลพบกับเชลซีที่สนามแอนฟิลด์นั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมแล้วเราจะ stadium tour ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็แอนฟิลด์ด้วยนะฮะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะฮะตามนิ้วผมเลยนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ หก ไม่ไม่ใช่แล้ว
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า เก้า
อ่านะครับ
เอ๊ะนั่นมันเบอร์ลีมิง
<laughs> ไปคนละรายการ
ร้านนี้นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า นะฮะ
ครับ
ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ อีกแปดที่เท่านั้นเอง
อ่าเฮงๆกันนะครับ
ครับเลขสวยมากพักสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับคุณศักดาครับ